คณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ของสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอให้คำมั่นสัญญา ต่อต้าน การทุจริตทุกรูปแบบ ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนสุจริตดังนี้ 1 เราจะร่วมกันป้องกัน เราจะปลูกฝังค่านิยม ความซื่อสัตย์สุจริต ให้เป็นวิถีชีวิต ในโรงเรียนและชุมชน 3 เราจะสร้างเครือข่าย ความซื่อสัตย์สุจริต
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี
พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่ม 4 วันนี้จะมาสรุปเรื่องไอติมแมน 1. ทักษะกระบวนการคิด สร้างสรรค์การแต่งชุด 2. มีวินัย เด็กๆเข้าแถว รับไอติม และ ขายให้เป็นเวลา 3. ซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวและซื่อสัตย์ต่ออาชีพ 4. อยู่อย่างพอเพียง ใช้รถมอเตอร์ไซค์ขายไอติม และเลี้ยงปลาเลี้ยงควาย 5. มีจิตสาธารณะสร้างความสุขให้กับเด็กๆ
สรุปเรื่องหนังสั้นเรื่องไอติมแมน ทักษะกระบวนการคิด ใช้แนวทางความคิดจากในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อผิดพลาดเราสามารถปรับปรุงและแก้ไขได้ มีวินัย มีวินัยในการใช้เงิน ขายของเพื่อส่งลูกเรียน ความซื่อสัตย์สุจริต ประกอบอาชีพที่สุจริต ขายของโดยไม่โกงราคา อยู่อย่างพอเพียง ใช้จ่ายอย่างพอประมาณ ทำเกษตรเพาะปลูกผักและเลี้ยงปลา จิตสาธารณะอะไรวะ แต่งตัวซูเปอร์แมน เพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับผู้คนขอบคุณค่ะ
สองมือนี้คือพลังของเยาวชน
อันนี้นะคะเป็นชื่อฐานคืออะไรให้ทายนะคะครูจะให้นักเรียนช่ว่ยกัน
หนึ่ง คือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที สรรสร้างและต่างฝึกฝน
ต่อจิ๊กซอว์นะคะของแต่ละกลุ่ม
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
ซึ่งจิ๊กซอว์นั้นก็จะมีความยากง่ายของระดับประถมแล้วก็
เราทุกคน
มัธยมนะคะ
นำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
3 บาท 3 บาท 2 บาท 3 บาท เอ้า พ่อใหญ่ยังไง1 บาท 2 บาท 3 บาท เอ๊ะเป่ายิงชุ่มดีกว่า มันจะไม่ยุติธรรมใช่ไหมสองคนเนี่ย เออ ใช่ เอาใครดีเป่ายิงชุ่มไหม ลองมานี่เลย อ่ะเสียสละ ลองมาเลย เสียสละก็ต้องไปเป็นเศษ
หนึ่งมันมีฟางใช่ไหมมีแกะมีเสือ ถ้าข้ามฟ้าเนี่ย หนึ่ง เอาแกะมาไว้ก่อนนะครับเอาหนึ่งแกะ เดี๋ยวต้องให้น้องจัดการ
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน คือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน
ใครส่งแล้วลืมตาได้ใครยังไม่ได้ส่งให้หลับตา
ให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
เอาตองหลับตาที่ตอง
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน
ส่งแล้วลืมตาได้เอาอนุบาลเอาอีกแล้ว
เราทุกคน นำพาให้รุ่ง
เหมือนเดิม อย่าไปตบอย่าไปตบปล่อยปล่อยเดี๋ยวมันออกยาก
เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง
อย่ามองอย่ามองหลับตาอย่ามอง อย่ามองอย่ามอง ห้ามหันไปที่อย่าหันไป เอาหลับตาหลับตาผู้เล็กหลับตา เอาละ เฮ้ยของเราของเราของเราเฮ้ยของเราหลับตาหลับตา เสร็จ
เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง เราจะสร้างคนดีให้เต็มแผ่นดิน คุณธรรมนำถิ่นไทยให้สุขี
เหนือใต้ออกตกล้วนมีคนดี สองมือนี้คือพลังของเยาวชน หนึ่งคือพฤติกรรมบ่งชี้ ควรที่สรรสร้างและต่างฝึกฝน
สองคือคุณธรรมเป้าหมายเตือนตน เราทุกคนนำพาให้รุ่งเรือง